เมื่อคุณยิ่งใหญ่ทุกคนก้มกราบ แต่เมื่อหมดอำนาจเหลือใครบ้างที่ยังมองคุณ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มจากพญาช้างตัวหนึ่งที่เคยสูงส่ง เคยเป็นที่เคารพ แต่วันนี้มันกลับถูกลืม ครั้งหนึ่งณกรุงพาราณสีในยุคสมัยพระเจ้าทลาธรรม พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดเป็นอำมาตย์ผู้ทรงปัญญา เขาเป็นบุคคลที่ซื่อสัตย์ยึดมั่นในความถูกต้อง และไม่อาจทนเห็นความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับพญาช้างเชือกนี้ได้ คืนหนึ่งพญาช้างฝันร้ายท่ามกลางความเงียบของราตรี เสียงหนึ่งดังขึ้นในความมืด เจ้าจำข้าได้ไหมพญาช้างสะดุ้งสุดตัวกายสั่นสะท้านข้าคือช้างแก่ที่เจ้าเคยหัวเราะเยาะและตราหน้าว่าหมดประโยชน์ข้าคือช้างที่เจ้าขับไล่ในวันนั้นและต้องสิ้นใจลงข้างทางอย่างน่าอนาถวันนี้กรรมของเจ้าได้ย้อนคืนมาแล้วพญาช้างหลับตาลงน้ำตาไหลเงียบงันมันเข้าใจแล้วนี่คือผลของกรรมที่มันต้องเผชิญ ใต้แสงแดดที่แผดเผาเสียงแส้ฟาดลงบนผิวหนังแห้งผากฝุ่นคลุ้งไปทั่วพื้นถนนโคลนช้างชราตัวหนึ่งกำลังขนมูลโคอย่างเชื่องช้าครั้งหนึ่งมันเคยเป็นพาหนะของกษัตริย์แต่วันนี้มันเป็นเพียงสัตว์ลากเกวียนที่ไร้ค่าในสายตาผู้คนไม่มีเครื่องประดับไม่มีเสียงยกย่องมีเพียงแส้ที่ฟาดลงบนหลังของมันให้มันเดินต่อไปแววตาที่เคยแน่วแน่วันนี้มีเพียงความเศร้าและความสิ้นหวัง ครั้งหนึ่งมันเคยมีชื่อว่าช้างโอฐีพยาธมันคือพญาช้างศึกที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรมันเคยปกป้องพระราชาด้วยชีวิตมันเคยนำชัยชนะกลับมาในวันนั้นพระราชาเคยตรัสว่าเจ้าคือความภาคภูมิใจของเราแต่คำพูดเหล่านั้นหายไปพร้อมกับกาลเวลา วันนี้มันเป็นเพียงแค่สัตว์ลากเกวียนเกียรติยศที่เคยมีไม่มีใครจดจำได้อีกแล้ว เมื่อหมดหนทางมันเดินมาหาอำมาตย์โพธิสัตว์ชายเพียงคนเดียวที่มันยังเชื่อว่ายังเห็นค่าของมันอยู่พญาช้างหมอบลงต่อหน้าเขาดวงตาที่เคยภักดีวันนี้มีเพียงคำถามทำไมคนที่เคยรักมันถึงลืมมันได้ง่ายขนาดนี้ อำมาตย์โพธิสัตว์มองดวงตาของพญาช้างด้วยความเวทนา เขาสัมผัสได้ถึงความทุกข์ที่กดทับอยู่ภายในใจของมัน อำมาตย์โพธิสัตว์ไม่อาจทนเห็นเรื่องนี้เกิดขึ้นเขาเดินไปเข้าเฝ้าพระราชาและกล่าวคำที่ทำให้ทั้งวังต้องเงียบลง เมื่อพระองค์ต้องการมันพระองค์เรียกมันว่าพญาช้าง พระองค์เคยสรรเสริญมันเคยมอบเกียรติยศให้มัน แต่บัดนี้เมื่อหมดประโยชน์มันกลับถูกทิ้งให้ลากขี้วัวในตรอกแคบ นี่หรือคือชะตากรรมของผู้ที่เคยภักดีต่อพระองค์ สุดท้ายพระเจ้าทลาธรรมตระหนักถึงความผิดพลาดและทรงสำนึกผิดจึงสั่งคืนเกียรติให้พญาช้างและเชิญมันกลับสู่วัง บาดแผลในใจนั้นเยียวยาได้ยากแม้บัดนี้มันจะได้คืนมาทุกสิ่งแต่พญาช้างกลับหันหลังให้วังใหญ่เดินจากไปอย่างเดียวดายมันไม่โกรธไม่อาฆาตเพราะมันได้เรียนรู้แล้วว่าความไว้ใจที่แตกสลาย ยากจะประสานให้เป็นดังเดิม บุญคุณไม่ควรเลือนหายตามกาลเวลาและความดีไม่ควรถูกลืมเมื่อหมดประโยชน์และคุณล่ะคะวันนี้คุณเป็นพญาช้างที่ถูกหลงลืมหรือเป็นกษัตริย์ที่เผลอลืมบุญคุณของใครไปแล้วหรือเปล่า